สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแมงกะบี้ก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพลังกายพลังใจนะครับที่จะไปไลฟ์สดน้องต้นข้าวสุปิยานะครับวันนี้น้องต้นข้าวนั้นมีอยู่สองงานด้วยกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับ เร็วเนาะแป๊บๆก็มาถึงนะครับ ก็เตรียมความพร้อมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตารางงานกัน ครับผมก็ไปดูหน้านะครับแฟนเพจนะครับของน้องต้นข้าวนะครับ นี่นะครับแฟนเพจน้องต้นข้าวนะครับ น้องก็ได้โพสต์ไว้นะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือ สี่โมงครึ่งนะครับ มินิคอนเสิร์ตโดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรี ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือจัดที่ อบจ.นะครับอบจ.เนาะ ห้องประชุมบุษราคัม นะครับอันนี้คือหน้างาน นะครับ อันนี้คืองานแรกนะทุกคนนะงานแรกนะครับงานที่สองนะครับช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ งานส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งหน้า เค เอฟ ซี โรบินสัน ไลฟ์สไตล์กาญจนบุรีนะครับ อ่าอันนี้เป็นงานของ โอท็อป นะที่ผมไปมาเมื่อวัน ที่ผ่านมาผมไปล่วงหน้านะครับ งานที่สองเนี่ยนะครับอยู่ที่โรบินสัน นะครับ รายละเอียดนะครับทุกคน รายละเอียดเนี่ยคืองานแรกเนี่ย มันเป็นทอล์กโชว์ของอาจารย์จตุพลนะ นะครับ น้องต้นข้าวเนี่ยไปไปร้องคอนเสิร์ตนะครับหลังจากที่อาจารย์จตุพลทอล์กโชว์แล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้นะว่าน้องต้นข้าวขึ้นก่อนหรือ อาจารย์จตุพลทอล์กโชว์ก่อนนะครับยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี อย่างนี้นะครับว่าไม่รู้ว่าไลฟ์สดได้ไหม นะครับถ้าไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์ให้ดูแต่ถ้าเกิดไลฟ์ไม่ได้ก็ ไม่ไม่ได้ไลฟ์นะ นะครับแต่ไองาน ที่โรบินสันเนี่ยได้ไลฟ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นงานเปิด นะครับ ที่โรบินสันเนี่ยโอเคนะครับแต่ว่าไอ้ที่ของที่อบจ.เนี่ยไม่แน่ไม่นอน แต่ที่รู้ๆบัตรแพงมาก หนึ่งพัน บาททุกคนนะครับ บัตรที่ซื้อเข้าไป ชม นะครับเขาเรียกบัตรการกุศลนะนะ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งคนนะครับ มันก็ต้องวัดใจอะนะนะครับมันต้อง หนึ่งพัน เลยอะนะนะครับผมคิดว่าก็ มันมันขายได้ไหมก็ก็ต้องขายได้แหละก็มันก็ต้องพอขายได้บ้างแหละนะครับแต่อาจคนอ่ะอาจจะไม่เยอะมากจนเกินไปอาจจะพอดีพอดีเพราะมันเป็น เป็นห้องประชุมไอเราไม่รู้ห้องประชุมใหญ่หรือเปล่า นะครับไม่รู้ห้องประชุมใหญ่อะไรแค่ไหนเนาะนะครับมันจะต้องไปดูนะครับว่าหน้างานเป็นอย่างไรนะครับ ก็แมงกะบี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วแหละนะครับก็ เดี๋ยวหลังจากที่หาอะไรกินมื้อเที่ยงนะครับก็จะได้ออกไป นะครับ อ่า จะได้ออกออกไปเนาะ จริงๆมื้อเที่ยงนี่อยากกินไอ้นี่ส้มตำนะฮะ จะจะไปกินหาไปหาหาส้มตำกินไอ้นี่ไม่ไม่รู้จะเจอตรงไหนส้มตำอะเนาะ นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็กินตามที่สะดวกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ เอฟ ซี กันบ้างดีกว่าเนาะหลังจากที่น้องต้นข้าวก็ โห ห่างจากงานร้องเพลงตั้งแต่วันนั้นอะไล่ข้ามกำแพงอะ ไอ้ที่มันเป็นอ่า เขาเขาไม่ให้ไลฟ์อะเนาะแต่เราไลฟ์อยู่ข้างนอกตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีงานประมาณสองวันได้มั้ง นะครับ อ่า เอฟ ซี บอกว่าจากจังหวัดแพร่นะรอชมอยู่ โอเคพ่อเก่งรักและเป็นกำลังใจให้ลูกสาวน้องต้นข้าวคนเก่งตลอดไป รอชมลูกสาวครับจังหวัดระนองนะครับรอชม นะครับจังหวัดตรังนะครับ รอชมไลฟ์สดนะจ๊ะ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับผม โอเค รอชมแสดงสดโรบินสันจ้า เอฟ ซี ท่าเรือพระแท่นการ นะครับ รอชมนะจ๊ะ นักร้องเสียงเพราะคนเก่งตื่นเช้าจังเลย เอฟ ซี ศรีสะเกษนะครับผม เป็นกำลังใจให้เสมออ่ารอนะ เอฟ ซี จากเชียงใหม่นะครับ โอ้ อ๋อนี่ไง เอฟ ซี จากกรุงเทพนะฮะอันนี้อยู่บางนานะครับบางนา รอชมทุกวันครับและฟังลูกสาวร้องเพลงหัวใจอะไร เอ่อใครร้องนะครับหัวใจอะไร รอชมเสียงหวานๆนะจ๊ะ พักเติมพลังมาเต็มวันนี้ทุกคนได้ชื่นชมและรับฟังเพลงเพราะๆเสียงทักทายน่ารักน่ารักแล้วนะครับผม เย่จะได้ดูไลฟ์สดของลูกสาวแล้วดีใจจังนะครับ รอชมอยู่ทางบ้านค่ะไลฟ์สดรอทุกวันเลยอืม รอชมทางไลฟ์สดทั้งสองงานเลยลูกสองงานเลยนะ ป้าอยากได้เสื้อส่งมาขายทางออนไลน์หน่อยไหมจ๊ะมันก็มีอยู่นะเสื้อ นะครับก็มีแอดมินนะครับทักเข้าไปได้เลยนะครับมีขายออนไลน์อยู่ คิดถึงนะฮะรอหน้าจอเหมือนเดิม รอไลฟ์สดจาก เอฟ ซี จังหวัดสตูลโอ้ภาคใต้เยอะนะ นะครับ รับอรอรับชมคิดถึงจังเลยสามวันไม่ได้ชมนะครับ น่ารักจังน้องดุกดิกต้นข้าวสุปิยา รอชมไลฟ์สดค่ะ ลูกอยากฟังเพลงข้าวไม่มีขายของปู่สอนเพชรจ้าโอ้ ลองดูนะครับผมก็ไม่รู้น้องจะได้ร้องหรือเปล่า เพลงมันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ รอชมและรอฟังเรื่องเล่า เรียงชาร์ตเพลงชาร์ตความสนุกให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้หายคิดถึงหน่อย อืม รอชมไลฟ์สด นะจ๊ะจากปทุมธานี อ่ารอติดตามทางไลฟ์สดนะลูก อืมรอชมการแสดงของลูกสาวต้นข้าวเชียงใหม่ ไม่เจอลูกสาวสองวันจะลงแดงแล้วจากเชียงใหม่ นี่ จ้าคิดถึงจ้าหนูข้าวได้เติมพลังกัน รอชมไลฟ์สดนะคะ เอฟ ซี จากจังหวัดสงขลา ถ้าไม่ใช่กลุ่มปิดมีโอกาสได้ชมละวันนี้ได้สะสม ความคิดถึง อืมไม่ใช่ไม่มีกลุ่มปิดแล้วไม่มี ไลฟ์สดเปิดหมดแล้วนะครับ แต่เพียงเรารอลุ้นว่าของ อาจารย์จตุพลอ่ะเขาจะให้ไลฟ์ช่วงที่น้องต้นข้าวร้องได้หรือเปล่า รอดูนะครับว่าไลฟ์ได้หรือไม่ได้ นะครับ อ่าไม่เจอกันสองวันคิดถึงจังเลยนะครับก็ธรรมดาเนาะ คนเคยแบบเคยตามเคยอะไรไปงานมันก็ต้องมีพักบ้างอ่ะทุกคนนะ นะครับคนเราก็ต้องมีพักบ้างนะครับ อืม มันก็ต้องมีพักนะครับ คนเราถ้าไม่พักเลยเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าไม่ไหวไม่ได้นะร่างกายมันไม่ไหวเหมือนกัน ผมก็เคยแบบผมไม่ไหวแล้วอะคือแบบบางทีเราทำงานเหนื่อยเราไม่ค่อยได้นอนเงี้ย ร่างกายก็แย่แย่นะครับเป็นธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับยิ่งน้องต้นข้าวเนี่ยร้องเพลงออกงานบ่อยๆก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ทั้งน้องต้นข้าวแล้วก็ทีมงานไลฟ์สดทุกๆช่องนะครับ โอ้วันนี้คิดว่านะอ่ะวันนี้ผมคิดว่า อ่าทีมงานไลฟ์สดเนี่ยน่าจะมากัน เยอะพอสมควรเลย นะครับ ก็นะครับหลักๆตอนนี้ช่องไหนไลฟ์บ้างนะ ก็มีแมงกะบี้ฟิล์ม สตาร์วาไรตี้ มานาสตอรี่ อ่าแฮปปี้แฮปปี้เน็ตซองวาไรตี้ จี อี โอ Bangkok ผึ้งน้อยไปนำกัน แล้วก็ช่องไหนอีก อ่าช่องพี่ป๊อกใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะว่าพี่ป๊อกไลฟ์หรือเปล่าจะมาหรือไม่มาเราก็ไม่รู้นะ อ่าเท่าเท่าที่ผมไลฟ์ก็มีประมาณนี้นะ นะครับก็มีไม่กี่ช่องหรอก บางบางท่านอาจจะไม่ได้มา บางท่านอาจจะไปรออีกงานหนึ่งนะครับ ก็รอเอา ว่าวันนี้จะมีช่องไหนอยู่บ้างแต่ที่แน่แมงกะบี้อยู่อยู่แล้ว นะครับเพราะช่วงนี้แมงกะบี้ตามน้องต้นข้าวทุกๆวัน เอฟ ซี ไม่พลาดในการรับชมไลฟ์สดแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้นะงานใหญ่เลยอ่ะ นะทุกคนนะ พรุ่งนี้งานใหญ่เลยนะครับที่วัดท่ากระบือน่ะ เห็นว่าพี่หมูแกไปทดสอบระบบเน็ตโอ้โหล่มไม่เป็นท่า แล้วผมล่ะ นะครับ แล้วผมจะเป็นอย่างไร <laughs> อ่าทุกคนนะครับแล้วผมเราจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่าโอ้โห ระบบเน็ตมันมันเป็นแบบนี้แล้วเราแล้วเราจะรอดไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะรอดหรือไม่รอดนะครับต้องทดสอบกันสักหน่อย นะครับแมงกะบี้ว่าจะจะไปทดสอบสักหน่อยนะว่ามันเป็นยังไง นะครับมันได้ไหม นะครับเราจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ เอ่อกำหนดการเนี่ยนะครับ สี่โมงสี่โมงครึ่งมั้งที่อบจเนี่ย แล้วก็ที่โรบินสันหกโมงนะครับ ก็ หลังจากเสร็จแล้วนะทุกคนนะคือผมเองก็ต้องเก็บของ นะครับ อ่าไปกับพี่ชัยนั่นแหละนะครับ ก็ไปรอที่สมุทรสาคร นะครับ ถ้าไปถึงแล้วอ่ะนะครับ ถ้ามันไม่ผมผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะ นะครับ วัดท่ากระบือ เดี๋ยวผมจะลองปัก จี พี เอส ก่อนนะครับว่ามันมันใช้เวลาเท่าไหร่ วัดท่ากระบือ ไม่ไกลหรอกมั้ง
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
โอ้
แล้วเลี้ยวซ้าย
ก็พอสมควรครับ หนึ่งร้อยห้ากิโลครับจาก กาญจนบุรีไป วัดท่ากระบือสมุทรสาครนะหนึ่งร้อยห้ากิโล ถ้ารถยนต์เขาบอกใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดเผื่อรถติดอะไรก็อ่ะตีไป เกือบเกือบสองชั่วโมงก็แล้วกัน นะครับ วัดนี้วัดใหญ่วัดดังนะครับก็โอ้โห และที่สำคัญเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับนักร้องฝั่งชายไลอ้อนก็ดัง นะครับนักร้องฝั่งหญิงน้องต้นข้าวก็ดัง ใครดังมากดังน้อยอันนี้ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าผมตามน้องต้นข้าวเนี่ยผมก็ว่าน้องต้นข้าวดังดังดังแล้วนะ นะครับก็ตามนี้ทุกคนนะครับ เราก็พูดตามความจริงของเรา คือ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนนะครับว่าวันที่ยี่สิบห้าวันพรุ่งนี้ ถ้าน้องต้นข้าวยังไม่ขึ้นร้องเพลงผมยังไม่ไลฟ์นะ ไลฟ์อยู่แหละแต่อาจจะไป เที่ยวเลาะเลอะตามตลาดก่อน นะครับ เพราะว่า คนคนมันเยอะมากนะเดี๋ยวต้องดูดูสถานการณ์ก่อนทุกคน นะฮะ อาจจะดูสถานการณ์ก่อน บางทีอาจจะหันหน้าคุยกับ เอฟ ซี ก็ได้ นะครับ หรืออะไรยังไงยังยังไม่รู้นะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า เรากลัวว่าถ้าเราเอากล้องไปเดินถ่ายตามตลาด เราจะไม่มีที่ยืนไลฟ์สด ผมว่าลำบากแน่เลยไอ้วันไอ้วันที่ไปวัดท่ากระบือเนี่ย นะครับ หรือผมอาจจะใช้ไม้สั้น นะครับ อาจจะใช้ไม้สั้นไม้เดียว นะครับ เนี่ยมันมันก็ลำบากอยู่นะเพราะว่า คนมันเยอะ แล้วขาตั้งกล้องบางทีมันลำบาก นะครับมันมันมันเป็นชุดใหญ่เนาะมันลำบากนะครับ ถ้าเกิดผมดูหน้างานแล้วมันลำบากอาจจะใช้แค่ มือจับ ไลฟ์เครื่องหนึ่งคลิปเครื่องหนึ่งสองเครื่องจบเพราะมันทำได้แค่นี้ นะครับมันเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดแล้วคือไม้สั้น นะครับไอตอนที่ผมไปวัดไผ่ลงบัวน่ะก็ยังใช้ไม้สั้นเลย เพราะว่าโอ้โหมันไม่เอื้ออำนวยเลยคือลำบากครับขาตั้งกล้องลำบากจริง นะครับ อ่ะก็ต้องดูสถานการณ์เนาะทุกคนเนาะแต่วันนี้น้องมีสองงานนะครับอบจ งานแรกนะครับผมงานที่สองโรบินสัน นะครับเดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็ จะหาช่วงเวลาไปถ่ายหน้างานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ